สวัสดีครับผม MarkMetalFootballTravel ครับตอนนี้นี่ผมมายืนอยู่บริเวณด้านหน้าของทะเลสาบซวนเฮืองนะครับที่ตั้งอยู่ในเมืองดาลัทของประเทศ Vietnam นะครับก็สำหรับทะเลสาบซวนเฮืองตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นทะเลสาบใจกลางเมืองที่ตั้งอยู่ในเมืองดาลัทนะฮะแล้วก็เป็นทะเลสาบที่ค่อนข้างมีขนาดใหญ่นะครับเขาว่ากันว่าความยาวของทะเลสาบเนี่ยก็ประมาณราวๆห้ากิโลเมตรนะฮะก็เดินชมกันได้แบบยาวเลยนะครับสำหรับทะเลสาบซวนเฮืองนะแล้วก็ทะเลสาบซวนเฮืองเนี่ยเป็นทะเลสาบที่มนุษย์สร้างขึ้นครับถูกสร้างขึ้นในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้านะฮะแล้วก็มีการตั้งชื่อในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสามนะครับก็ตั้งชื่อตามเกียรติของกวีหญิงชาว Vietnam นะฮะก็ได้ชื่อว่าทะเลสาบซวนเฮืองนะฮะปัจจุบันนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจของชาวเมืองดาลัทนะครับเดี๋ยวผมจะพาเดินชมบรรยากาศกันนะครับเดี๋ยวจะเดินวนจากรอบทางด้านซ้ายเนี่ยฮะจริงๆเนี่ยสามารถเดินวนรอบด้านขวานี้ได้นะแต่สำหรับคลิปนี้นะผมก็คงจะเน้นเดินทางด้านซ้ายนะเอาครับเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมคลิปบรรยากาศกันเลยนะครับแล้วก็คลิปนี้นะผมลืมบอกไปนะครับเป็นคลิปสวัสดีปีใหม่ของปี สองพันยี่สิบห้า นะฮะวันนี้นี่ก็เป็นวันที่หนึ่งมกราคมปี สองพันยี่สิบห้าพอดีนะฮะผมอยู่ที่เมืองดาลัทประเทศ Vietnam นะฮะก็นี่ครับบรรยากาศในช่วงปีใหม่นะครับก็ถือว่าเป็นคลิปแรกของปี สองพันยี่สิบห้า หรือว่าปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับก็มาถ่ายคลิปบรรยากาศของทะเลสาบซวนเฮืองที่เมืองดาลัทให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับตอนนี้เนี่ยเป็นช่วงเวลาช่วงบ่ายแล้วนะครับเป็นช่วงเวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบนาทีนะฮะแต่วันนี้นี่ท้องฟ้านี่ก็อาจจะไม่ได้แจ่มใสมีแดดออกอะไรมากครับอากาศที่ดาลัทนี่ก็ถือว่าค่อนข้างจะเย็นสบายนะฮะเนี่ยครับสังเกตนะว่าบรรยากาศบริเวณรอบทะเลสาบซวนเฮืองเนี่ยก็จะเป็นจุดที่จะมีผู้คนนะครับมานั่งพักผ่อนชมบรรยากาศนะครับแล้วก็จะมีเก้าอี้ไว้สำหรับนั่งดูบรรยากาศรอบๆทะเลสาบนะฮะนะครับก็จะมีคนนะครับวัยรุ่นหนุ่มสาวนะครับแล้วก็ผู้คนชาว Vietnam นะฮะมานั่งพักผ่อนชมบรรยากาศจากบริเวณรอบๆนะครับทะเลสาบนี่ค่อนข้างใหญ่ๆนะฮะก็จะมีจุดของเก้าอี้ให้ได้นั่งนะครับเนี่ยอย่างจุดเก้าอี้ตรงนี้นะเอาไว้นั่งพักผ่อนชมบรรยากาศนะครับ ก็บางคนนี่ก็จะมานั่งชมบรรยากาศบางคนก็จะมานั่งปิกนิกนะครับหรือว่าซื้อของทานกันด้วยนะฮะ รอบๆนี้ก็จะตั้งอยู่ใกล้กับตลาดเมืองดาลัทนะตลาดเมืองดาลัทนี่จะเดินไปทางนี้นะแล้วก็ในช่วงช่วงกลางคืนเนี่ยก็จะมีเป็นตลาดกลางคืนนะครับ ก็บริเวณรอบๆเนี่ยจะใกล้อยู่กับสถานที่ท่องเที่ยวนะครับอย่างเช่น เจดีย์ลินเซินนะครับแล้วก็ พวกสถานที่อย่าง ตรงสวนสาธารณะนะครับ สวนสาธารณะประจำเมืองดาลัทเนี่ยก็จะอยู่ด้านฝั่งนู้นนะครับ ก็รอบทะเลสาบนี่ก็เหมือนกับเป็นแลนด์มาร์คที่ตั้งอยู่บริเวณใจกลางเมืองนะครับ ใครมาที่ดาลัทเนี่ยก็ต้องมาแวะพักชมบรรยากาศที่นี่ฮะ ถ้านึกถึงฮานอยอาจจะนึกถึงทะเลสาบหวันเกียมนะครับส่วนที่ดาลัทนี่ก็เนี่ยครับทะเลสาบซวนเฮืองนะฮะ เขาบอกว่าช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการมาเที่ยวชมทะเลสาบซวนเฮืองเนี่ยเป็นช่วงประมาณเดือนกุมภาพันธ์ไปจนถึงประมาณเดือนเมษายนนะครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยพวกดอกไม้แล้วก็ดอกซากุระนี่ก็จะบานสะพรั่งนะครับ เนี่ยบรรยากาศก็ของทะเลสาบซวนเฮืองนะฮะ บางครั้งเนี่ยก็จะมีผู้คนนี่มาตกปลานะครับ บริเวณทะเลสาบแห่งนี้นะผมไม่แน่ใจว่าเขาได้ออกกฎว่าห้ามตกปลาหรือเปล่านะแต่ก็เห็นมีคนตกปลากันอยู่เรื่อยๆนะครับ เพราะว่าเป็นทะเลสาบที่ใหญ่มากนะครับ เป็นทะเลสาบที่มนุษย์สร้างขึ้นนะฮะ อากาศที่นี่ตอนนี้นี่ก็เย็นสบายนะครับ Da Lat นี่เป็นที่เมืองที่อากาศเย็นสบายตลอดทั้งปีอยู่แล้วนะฮะ ถ้าจะมาเนี่ยแน่นอนนะสิ่งที่ต้องเตรียมมาคือพวกเสื้อกันหนาวเสื้อแจ็คเก็ตนะครับเพราะว่าอากาศนี่ค่อนข้างจะหนาวเย็นนะครับ ไม่ได้ร้อนเหมือนกับที่เมืองอื่นๆของ Vietnam อากาศนี่ผมว่าก็พอๆกับซาปานะครับก็ค่อนข้างจะหนาวเย็นเป็นเมืองแห่งดอกไม้นะฮะ ตรงนี้นี่ก็จะมีจุดของสะพานยื่นออกไปนะครับ เดี๋ยวลงไปชมบรรยากาศกันสักหน่อยนะฮะ นะครับบรรยากาศของ ทะเลสาบซวนเฮืองนะฮะ นี่ก็เป็นวันปีใหม่นะครับ ตรงนี้นี่เขาจัดตั้งแต่ก่อนช่วงที่จะเข้าสู่ปีใหม่แล้วนะตั้งแต่ช่วงปีที่แล้วหรือว่าปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับเนี่ยทำเป็นคล้ายๆกับ กระบุงนะครับแล้วก็มีดอกไม้นะครับ ก็ขึ้นชื่อเรื่องดอกไม้อยู่แล้วสำหรับที่ Da Lat นะฮะ มีการประดับด้วยไม้ดอกไม้ประดับสีสันสดใสสวยงามมากมายนะครับ แล้วก็รอบๆเนี่ยมีการปลูกต้นไม้นะครับ ค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวนะฮะ แต่พื้นที่ตรงนี้นี่อาจจะไม่ได้เงียบสงบมากนะครับ เพราะว่าจะมีการ สัญจรของพวกรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็พวก รถยนต์ผ่านไปมานะครับ ด้านหน้านี่ก็มีของขายด้วยนะฮะ เป็นคล้ายๆกับสตรีทฟู้ดของทาง Vietnam นะครับ นะครับสตรีทฟู้ดของทาง Vietnam นะเป็นของขายที่ตั้งอยู่บริเวณพื้นที่ริมทะเลสาบ นะครับ ก็เมื่อกี้แม่ค้านี่เขาตะโกน Thailand Thailand นะก็ บางครั้งเนี่ยเขาอาจจะไม่รู้ภาษาไทยนะแต่พอได้ยินคำพูดนะเขาก็พอนึกออกว่าภาษานี้เป็นภาษาอะไรนะครับ ก็เหมือนเรานะครับบางทีอาจจะไม่เข้าใจภาษาอื่นแต่ถ้า ได้ยินเขาพูดมาเนี่ยก็พอจะรู้นะครับว่าเขาพูดภาษาอะไรนะครับ เดี๋ยวนี้นี่การค้นหานี่ก็ง่ายนะครับการเข้าใจการสื่อสารนี่เป็นเรื่องที่ทำได้ง่ายขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดของร้านอาหารนะครับ นี่ครับมีร่มสีม่วง นะครับร้านอาหารตรงนี้นี่ มีชื่อเป็นภาษา Vietnam นะครับส่วนภาษาอังกฤษนี่ก็ใช้ชื่อว่า Blue Water Restaurant นะครับ ส่วนภาษา Vietnam นี่ก็จุดด้านบนเนี่ยทันทุยนะครับ Blue Water Restaurant นะครับ ก็บริเวณนี้นี่ก็จะมีผู้คนนะครับ เดินสัญจรผ่านไปมามีวิ่งมาออกกำลังกายเดินออกกำลังกายกันนะครับ ร้านนี้ก็จะเป็นจุดของร้านอาหารนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปบรรยากาศส่วนหนึ่งนะครับให้ได้ชมกันเพราะว่าถ้าเดินเต็มๆทั้ง ให้ได้ชมหมดห้ากิโลนี่ก็ค่อนข้างจะไกลนะครับ เดินกันแบบว่าท้อเลยทีเดียวนะฮะ ก็อาจจะให้เห็นบรรยากาศส่วนหนึ่งครับของ ทะเลสาบซวนเฮืองนะครับ ทะเลสาบใจกลางเมือง Da Lat นะฮะ การที่ตั้งอยู่ใจกลางเมืองเนี่ยทำให้เป็นจุดที่สามารถเดินทางมาได้อย่างสะดวกสบายนะครับ ส่วนผมเนี่ยก็พักอยู่ไม่ไกลนะฮะก็เดินมาใช้เวลาไม่นานนะฮะ ที่พักผมเนี่ยห่างจากจุดของทะเลสาบนี่ประมาณ หนึ่งกิโลนิดๆนะฮะก็ยังพอเดินได้นะครับ นะครับบางจุดก็จะมีสะพานยื่นออกไปในทะเลสาบนะครับ ส่วนอีกฝั่งด้านหนึ่งเนี่ย ก็จะเป็นที่ตั้งของพวกสวนสาธารณะนะครับ เมื่อคืนที่ผมไปสำรวจบรรยากาศมาเนี่ยก็จะเห็นจุดที่เขา จัดงานคอนเสิร์ตนะฮะ แล้วก็เป็นจุดที่เอาไว้ฉลองช่วงเขาดาวปีใหม่ปีคศสองพันยี่สิบห้านะครับ เมื่อคืนก็ได้ยินเสียงจุดพลุกันนะครับ แต่ผมก็ไม่ได้ไป ดูพลุนะครับ เผลอหลับไปก่อนนะฮะนี่ครับตรงนี้ก็จะเป็น เรือถีบนะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาเรียกกันว่าเรือหงส์นะ แต่บางคนก็มองว่าน่าจะเป็นเป็ดหรือเป็นไก่มากกว่านะ ดูจาก รูปร่างหน้าตานะครับ แต่เขาบอกว่าเป็นหงส์ก็ ว่าไปตามนั้นนะเรือหงส์นะ ก็มีอยู่หลายลำนะฮะ คอยให้บริการแก่นักท่องเที่ยวที่ต้องการ เช่าเรือหงส์พวกนี้ในการถีบรอบทะเลสาบ แต่รู้สึกว่าตอนนี้นี่ก็จอดนิ่งเลยนะครับ ไม่ได้มีใครมาใช้บริการนะฮะ ไม่แน่ใจว่าตอนนี้เนี่ยเขายังเปิดให้บริการอยู่หรือเปล่านะครับ แต่ก็จะมีอยู่หลายลำนะสำหรับเรือหงส์พวกนี้เนี่ย ก็ถือว่าเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งครับที่สามารถพบเห็นได้ในทะเลสาบซวนเฮืองนะฮะ เท่าที่ผมเห็นเนี่ยกิจกรรมที่หลายคนจะทำกันเนี่ย ก็จะมีอย่างตกปลานะครับ มาปิกนิกมานั่งพักผ่อนชมบรรยากาศ นะครับ มาเดินออกกำลังกายมาวิ่งออกกำลังกายครับ ขี่จักรยานรอบทะเลสาบนะฮะ นี่คือกิจกรรมที่ สามารถพบเห็นได้นะครับ บริเวณจุดพื้นที่ของทะเลสาบซวนเฮืองนะครับ เนี่ยแล้วก็จะมี จุดของที่ทิ้งถังขยะนะครับ ตอนนี้นี่ผู้คนก็อาจจะไม่ได้เห็นคนมาออกกำลังกายเท่าไหร่นะ เพราะเป็นช่วงเวลาบ่ายสองนะครับ แต่การออกกำลังกายเนี่ยผมว่าออกช่วงไหนก็ได้สำหรับที่ Da Lat เนี่ยเพราะว่า แสงแดดไม่ค่อยมีแล้วก็อากาศนี่ไม่ค่อยจะร้อนนะครับ ออกกำลังกายได้สามารถทุกช่วงเลย บรรยากาศนี่ก็ค่อนข้างจะเย็นสบายนะครับ อากาศเย็นสบายตลอดปีแล้วก็ อากาศเย็นสบายตลอดทั้งวันอยู่แล้วนะฮะ นี่ครับจุดของที่นั่งนะครับ ส่วนรอบๆนี่ก็ คล้ายๆกับพวก เป็นสวนนะครับ มีต้นการปลูกต้นไม้เยอะแยะเลยนะฮะ ตรงนี้นี่เป็นร้านขายพวกกาแฟนะครับ ร้านขายเครื่องดื่ม ก็ตั้งอยู่บริเวณ ริมทะเลสาบซวนเฮืองนะสำหรับร้านขายกาแฟเครื่องดื่มนะฮะ ตรงนี้ก็จะมีจุดไว้สำหรับนั่งด้วยนั่งชมบรรยากาศด้วยนะครับ เนี่ยครับเดี๋ยวช่วงกลางคืนนี่ก็จะมีการเปิดไฟส่องสว่างนะเนี่ยจาก จุดบริเวณตรงนี้นะครับ เปิดไฟส่องสว่างไปตลอดทางนะครับ จุดตรงนี้ก็แน่นอนนะเป็นแลนด์มาร์คสำคัญประจำที่เมืองดาลัทนะฮะ ด้านด้านนี้นี่มีการ ปลูกประดับต้นไม้อ่าประดับดอกไม้สวยงามนะครับ ก็ให้เข้ากับสมญานามของที่ Da Lat ครับเมืองแห่งดอกไม้นะฮะ สัญลักษณ์ของที่นี่ก็แน่นอนครับดอกไม้นะฮะ ดอกไม้นี่ก็มีอยู่หลากหลายสีสันนะครับ สีสดงดงามครับสีแดงสีชมพูนะครับ สีส้มนะฮะ สีขาวบริสุทธิ์นะครับ เนี่ยบรรยากาศ ส่วนหนึ่งนะฮะของทะเลสาบซวนเฮือง จุดตรงนี้นี่ก็เป็นจุดที่อาจจะดูเงียบสงบกว่าช่วงต้นคลิปที่ผมถ่ายมานะครับ เนี่ยครับสามารถมานั่งชมรับบรรยากาศจากบริเวณจุดตรงนี้ได้มีเก้าอี้ตั้งไว้ ให้สำหรับนั่งพักผ่อนชมบรรยากาศนะครับ อีกฝั่งด้านหนึ่งนี่ก็จะมีจุดของเรือถีบเหมือนกันนะครับแล้วก็มีจุดของร้านอาหารอยู่ตรงด้านนั้นนะครับ แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นจุดของสวนสาธารณะนะฮะ เนี่ยครับบรรยากาศส่วนหนึ่งครับที่นำมาฝากกันครับสำหรับคลิปรับปีใหม่หรือว่าคลิปแรก ของปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ เป็นคลิป สวัสดีปีใหม่ครับด้วย คลิปบรรยากาศของทะเลสาบซวนเฮืองนะฮะ เอาครับสำหรับคลิปบรรยากาศของทะเลสาบซวนเฮืองครับที่ตั้งอยู่ในเมืองดาลัทของประเทศ Vietnam ก็คงจะมีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณครับ